ถ่ายแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง อืม
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
แน่อันนี้ประธานลังใส่กล้องบัดนี้
หันมาแม่เสือกับมุมมุมค่ะ
ก็ย่าแล้วเสือ
มันกับมันแล้วมันกับอันนั้นน้ำกันนั่นแหละ
อยู่ทางล่างมันใหญ่เสือ
มื้อนี้กะ
สบายดีป่าลุง
สบายด
ก่อน
สบาย
ี
อื่นกะ
ดีพี่น้อง
พี่น้องอ่ะ
ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ
แล้ว
สบายดีแม่ลูก
สบายดีป่าลุง
คุณแม่ทา
เออ
งฝรั่งเศสเนาะกับแม่ตู้
นั่งอยู่
อัน แม่อยู่ฝรั่งเศสแล้วก็แม่ตู้เนาะ
อืม
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ลูกเนาะ ให้สะพร กะ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆ
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ
ให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ
อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามี
เอามาโชว์ก่อน
เด้อ ไอ้สุกี้มัน เสมอมันเกลือเก่าเนาะ อยู่ดีมีแห้งน้ำกัน
เฮาเว้าก่อนแม่
แม่ตู้ก็ดี
อย่าพาเว้าชนให้เฮาเว้าก่อน
ชี้
จำนวนเงินเนาะ แม่ผากมาให้500กับ6เหรียญเนาะ506เหรียญ ก็เป็นจำนวนเงินอยู่ 17,109 บาทเนาะ
เออ
9 บาท
มันคือบอกไปฮะ
อันนี้คือ
หมื่น
หัวหมื่นเนาะ
เออ
แบบหนึ่งเนาะ
อืม
นี่
1 2 3 4 5 6 7หวะ แม่นบ่วะ นับไหมนับไหมนับไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนี้ 6,000 เนาะ
อืม
ตัวนี้สะพอนแตกเป็นเงินกีบมาไว้ใช้เนาะเพราะว่า
จักลิ
เรทอยู่บ้านนอกเฮามันสิถือกว่าอยู่ธนาคารเนาะก็จำนวนอยู่480,000เนาะสะพอนเขาซื้อน้ำมันไปแล้ว 30,000 เหลือ 450,000
อืม
ใส่เลยโชว์ให้แม่เบิ่งก่อนเนาะว่า
มันเตียงเถียงมาหาแม่บางทีก็
อืม
เที่ยงมาหาแม่พี่กล่องนะ เอาคืออวยหัวขึ้นหัวลง
เถียงแล้ว
อันนี้ก็เป็นเงินกีบเนาะ
เป็นเงินกีบเป็นเงินบาท
จักทางใดหัวขึ้นหัวลง แต่ปิ่นพิษก็ขอประทานอภัยเนาะ
เป็นหัวขึ้นแล้ว
เป็นเงิน กดจิ้มเอาอันนี้แน่จิ้มเอาอันภาพเงินเลยจิ้มหน้าจอนะแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ2 บาท
หาจิ้มบ่เป็น
แล้วบ่เป็นแล้วก็บ่เป็น คะแนนเห็ดกล่องนิ่งๆได้หับเลยเด้อแม่เด้อก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ
ขอขอบพระคุณ
เอาอีเมลแล้วเวลาเฮาเว้าแล้วมีแต่อยากซน
หลายๆอาจจะว่า โอ้ยเห็นอะไรล่ะเนาะ
ดีใจบ่
ผิดพลาดเลยดีใจแฮง
สิได้จ่ายหนีเนาะ
อืม
ก็แม่เพิ่นก็ผากมาให้สะพรไปจ่ายหนีเพิ่นเนาะ จำนวนอยู่17,000 7,000กับ109 บาท กะ แหนมนี่กระทงหนึ่ง45,000พี่น้องไปแพงอีหลีโลยังวะ
แล้วก็ อืม
ซื้อมาเกี้ยงให้จ้าจ้ากับ มะเงาะปนกันโลหนึ่งเนาะ ลุงเพิ่นบอกเนาะ ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากมาให้วานนี้เนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้วานนี้
แล้วก็ซื้อปลาทู2 โล แล้วก็ซื้อ ปลา
ป้าก็อันนั้น
กระซังเนาะ2 โล แล้วก็ซื้อหมากเล่นเอ้ยหมากเล่นหมากนาวมาไว้ใส่ตำหมากหุ่งไว้ใส่ เห็ดแจ่วเห็ดหยัง แล้วก็ซื้อผัก กะกาดขาว แล้วก็ซื้อผักหอมป้อมเนาะตอนแรกว่าสิเฮ็ดมันพันปลาพี่น้องเอ้ย
เอากระปุ่นมาห่อให้
บัดแล้วพอลืมข้าวปุ้น ก็เลยสิได้อันเอาซื่อๆเนาะ สิ เอาไว้ปิ้งไว้มกไว้อันนั้นซื่อๆบัดนี้ ซื้ออันปลาทูมาไว้เนาะ
อืม
แล้วก็ซื้อข้าวจี่มาให้เด็กๆซื้อข้าวจี่ จำนวนเงินที่คุณลุงเพิ่นให้มาเมื่อวานนี้เนาะสะพรเพิ่งซื้อมื้อนี้พี่น้อง
อืม
แต่เงินจำนวนนี้สะพรก็สิเอาไปใช้หนี้เพิ่นกะ คือสิเบาสิบางไปแน่เนาะ หนี้แม่ใหญ่เขียวแน่แล้วก็หนี้พ่อสาวเรื่องแน่เนาะ กะจักสิได้ใช้ผู้เท่าใดเท่าใดกะทยอยใช้ผู้เล็กผู้น้อยไปก่อนเนาะพี่น้อง กะพ่อสาวเรื่องนี่กะกะว่าสิให้เพิ่นเบิดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีปานใดหั้นนะแต่แม่ใหญ่เขียวนี่กะ
อืม
เหลือพ่อสาวเรื่องส่ำใดก็จังว่ากันเนาะ ขอให้แม่ตู้อยู่ดีมีแรงเนาะกับแม่เนาะ เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็เป็นคนลาวเนาะคนลาวที่เพิ่นก็ไปอยู่ฝรั่งเศสแต่โดนแหละเนาะแต่สาวพรยังบ่ทันเกิดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ จั่งใดก็ขอให้
อยู่ดีมีแฮง
คุณพระคุ้มครอง ให้ปกปักรักษาเพิ่นคนในครอบครัวก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อขอให้แม่เฮงๆรวยๆหาเงินก็ให้โชคให้มานไปเมื่อหน้าเนาะ แล้วก็ที่ผ่านๆมาก็สาวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณนำ คุณแม่สิงคโปร์เนาะแล้วก็แม่ละไม้พี่อำพรพี่ออนอุมาเนาะพี่สนธยาแล้วก็พี่ปุ้ยพี่ผัดแหละเนาะ แล้วก็ ลุงอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์เนาะแล้วก็ อ้ายฮักทางอิสราเอลเนาะ แล้วก็ ป้าน้อยเนาะ จักเพิ่นอยู่ประเทศหยังก็สาวพรก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ยป้าน้อยนี่เนาะแต่เพิ่นก็อยู่สหรัฐคือกันเนาะ แล้วก็ แม่ละไม้นำเนาะก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะสาวพรก็สบายใจแล้วพี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็มาแก้มาปลดให้เนาะเพราะว่า คลิปที่สาวพรลงไป จุดประสงค์สาวพรก็ บ่ได้ว่าสิไปอิหยังพบกับคุณแม่สิงคโปร์เนาะสาวพรก็ นับถือก็ อันน่ะบุญคุณเพิ่นคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นแม่ละไม้ก็ตามเนาะสาวพรก็ ถึงว่าเพิ่นสิว่าแนวใดให้สาวพรแต่สาวพรก็บ่ได้เครียดได้ร้ายเพิ่นเนาะเพราะว่า สิ่งที่เพิ่นให้สาวพรมามันก็
ก็ถือว่า ได้มาแล้ว
สิ่งที่เพิ่นให้สาวพรมานี่มันก็ หลายพอสมควรเนาะสาวพรก็
บ่ได้เครียดได้หายแล้วไผสิได้เครียดได้หายเนาะ
บ่ควรสิไปเครียดไปร้ายเพิ่น แม้แต่ประโยคเดียวคำเดียวสิ่งที่เพิ่นให้ มันก็เหมาะสมเนาะแล้วก็สิ่งที่เพิ่นว่ามันก็เหมาะสมเพราะว่าสาวพรก็ บ่ได้ปรึกษาทีมงานอีหลีเนาะแล้วก็บ่ได้ คุย นำเพิ่น
บ่ได้คุยกับพ่อกับแม่
แล้ว
สาวพรก็บ่ได้เครียดได้ร้ายหยังให้เพิ่นแล้วก็
จะติงตีมึงติงเนี่ยน่ะมันก็งุกงิก
บ่ได้เครียดได้ร้ายอิหยังให้ทีมงานดอกเนาะแต่ว่าเนาะบ่ได้เครียดได้ร้ายเพิ่นอย่างน้อยเพิ่นก็มีพระคุณกับสาวพร สาวพรก็ ขอให้ ทีมงานอยู่ดีมีแรงนำบ่ว่าจะเป็นบ่าวแพงก็ตามเนาะสาวพรบ่ได้เครียดหยังเด้อบ่ได้ร้ายหยังถ้ามีเวียกมีงานสาวพรก็ไปคือเก่า บ่ได้เครียดได้ร้ายที่ผ่านๆมาเนาะที่ว่าสาวพรบ่ได้ไป
กันทีมงาน
บางเทื่อบางทีสาวพรก็ยากยุ่งยากในหน้าที่การงานบ้านสาวพรเพราะว่าสาวพรเองก็โตคนเดียวเนาะโตคนเดียวส่ำโตคนเดียวแหละหลายคนอยู่แต่บ่มีแบบ ผู้ใดสิแบบว่าอันนั้นได้เนาะ พ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าลูกก็ยังน้อย
นั่งลง
บางเทื่อก็ไปเวียกบ้านการเมืองก็เพิ่นโทรมาก็บ่ว่างก็มีบางเทื่อก็ คือช่วงเฮ็ดเรือนนี่สาวพรแฮ่งบ่ว่างเนาะต้องอยู่เบิ่งแยงอาหารการกินให้เพิ่นให้สร้างเนาะ แล้วก็ บ่แม่นว่าสาวพร ลืมบ่แม่นว่าสาวพรถิ้มทีมงานเนาะ ก็คือสิ พี่น้องเห็นหั้นแหละ สาวพรก็บ่กล้าไปหาเพิ่นเพราะว่า
คำว่าโตคนเดียว
ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดหน้าบ้านสาวแพงก็บ่อยากโอเคปานใดส่วนป้าเม้าบ่าวแพงก็ เพิ่นก็คือเก่าเนาะ อีกอย่างนะสาวพรก็บ่มีคือเพิ่นแบบว่าสิไป คือเพิ่นมันก็บ่คือเพิ่นเนาะสาวพรเองก็ขาดเคินทางด้าน อันนี้แหละทางด้านอัตราเงินคำนี่เนาะสิไปสิมาก็น้ำมูกน้ำมันก็แพง แล้วก็ การกินการอยู่สาวพรก็บ่ค่อยมีก็ต้องชอกมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ บ่ได้คิดหยังทั้งเบิดเนาะพี่น้อง ถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันก็เข้ามาหาเราเนาะ บ่ได้เบียดเบียนไผและ สวรรค์เพิ่นก็ เมตตาเนาะ เมตตา บ่ว่าจะเป็นไผก็ตามขอแต่คิดดีทำดีเราบ่ได้ไปเว้ากับไผบ่ได้ไปเบียดเบียนไผนี่ก็ มันก็เป็นความสุขในใจเราแล้วก็สิ่งดีๆมันก็เข้ามาหาเราเนาะ สิ่งดีๆมันก็เข้ามาหาเราตลอดหั้นแหละเนาะ ก็ก่อนอื่นก็อยากขอบบุญขอบคุณนำ ทีมงานและก็ขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจดีขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกๆท่านเนาะที่เขามาให้กำลังใจสาวพรตลอด ฮักแพงทุกคนพี่น้อง ถ้ามีเวียกมีงานไปคือเก่าถ้าเพิ่นบอกเนาะถ้าเพิ่นบ่บอกสาวพรบ่ฮู้ก็คือบ่ได้ไป คันเพิ่นบอกสาวพรบ่ว่างก็คือบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง แต่ถ้าว่ามันจำเป็นอีหลีว่างก็บ่ว่างก็จำเป็นไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงหลังๆนี่น่ะบ่แม่นสาวพรเอ้ย ได้บ้านแล้วลืมถิ่มทีมงานมันบ่แม่นเนาะ ทุกคนก็มีหน้าที่การงานมีเหตุผลของแต่ละคน ก็บ่ว่ากันเนาะไผสิคิดแนวใดสิเว้าแนวใดใส่สาวพรก็ตามแต่สาวพรบ่ได้คิดเนาะบ่ได้คิดหยังมันก็เกิ
บ่ได้คิดบ่ได้เครียดไผ
ดผลดีกับโตสาวพรเองเนาะ
มันน่ะบัด
บ่มีสิทธิ์สิไปเครียดไปแค้นเพิ่นเด้พี่น้อง
ยาก
เพราะว่าเพิ่นก็มีพระคุณอันใดก็ได้นำเพิ่นเพิ่นมีพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เอ้ยอันใดก็ได้นำเพิ่นอยู่เพิ่นนั่น เพิ่นมีพระคุณทุกสิ่งทุกอย่าง
ถ้าเพิ่นบ่มาช่วยสาวพรก็บ่ได้
บ่ได้ส่ำนี้ซ้ำ
สิ่งที่สาวพรบ่ได้ปรึกษาหารือก็สาวพรก็ขอโทษขออภัย มันก็ขึ้นกับความผิดพลาดของสาวพรเนาะ
ผัดก้มลงไปพี่ช้างอันนี้นะ
ที่สาวพร ขอโทษไปแล้วเพิ่นสิให้อภัยหรือบ่ก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะสาวพรก็บ่ได้ว่าสิไป บังคับจิตใจของเพิ่นเนาะมันก็เป็นความสมัครใจของเพิ่นแล้วก็เพิ่นอยากช่วยเหลือ มันก็เป็นความสมัครใจของเพิ่นเนาะสาวพรก็บ่อาจสิไปบังคับหรือว่าไปข่มเหงอิหยังเพิ่นได้ สิ่งที่สาวพรเว้าไป ถ้าคิดให้มันดีมันก็ดีเนาะถ้าคิดให้มันบ่ดีมันก็บ่ดี สิ่งที่เพิ่นเว้าว่าให้สาวพรว่าสาวพรเนาะ สิน้อยใจบ่หรือบ่น้อยใจก็น้อยใจอยู่เนาะแต่ว่า เราก็เป็นผู้น้อยเนาะน้อยใจก็อย่ามัน ให้เพิ่นเว้า ไปแล้วก็ให้เพิ่นสบายใจเนาะสาวพร สิเป็นแนวใดก็อย่ามันว่าซั่นซะ ขอแต่ เรา โตสาวพรเองบ่คิดแล้วก็โตสาวพรเองก็บ่เป็นทุกข์ แล้วก็ มันก็ เกิดผลดีกับสาวพรเองหั้นแหละเนาะ ปลานี่เนาะสาวพรก็สิให้เอื้อยแหน่เนาะให้เอื้อยเอามากินแหน่
เมื่อกินไปแล้ว
ปลานิลก็สิให้เอื้อยตัวหนึ่งสาวพรก็เอาไว้ตัวหนึ่งปลาทูก็สิเอาไว้โลหนึ่งให้เอื้อยโลหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็เป็นเอื้อยกกสาวพรเนาะเป็นเอื้อยใหญ่ เอื้อยน้องก็มีอยู่สาวพรก็หักอยู่ไกลกันเนาะแล้วก็ ไผก็บ่ค่อยมีไผก็
แล้วพ่อไผครัวมัน
ทุกข์ว่าซั่นซะเอาชีวิต
อยู่ไกลกันแน่ก็มี
ครอบครัวไผมันก็แทบสิบ่รอดเนาะ ก็บ่ติกันพี่น้องเอ้ยไผก็สุคนก็สู้ทุกข์ไผก็ทุกข์ไผก็ยาก
อึดอยากทุกยากนี่แล้วเห็นไหม
สุคนก็ดิ้นรนใส่ครอบใส่ครัวไผมัน
อย่าก้มลงกว่าลูก ให้คือเจ้าบ่งอนติ
เอ้า สบายดีป้าลุงนะแม่
เป็นฮ้อนแดด
เอายายเว้าหยัง เว้าบัดนี้
เว้ายังหัว
เอาสิกล่าวขอบบุญขอบคุณเพิ่นก็กล่าวเนาะ เพิ่นช่วย
กล่าวกัน คือบ่เป็นเนาะ ก็บ่เคยพบเคยพ้อมานี่แล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า เงินจำนวนนี้เนาะ
เฮ็ดได้แหละบ่เคยเว้าจักเทื่อ
นั่งอยู่ลูก
สาวพรก็เพิ่นสิจงไว้ใช้ 1,000เนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณ เด้อแม่ตู้ให้อยู่ดีมีแฮง
สาวพรก็สิจงไว้ใช้1,000ก็ไปจ่ายหนี้เพิ่นน่ะก็ 16,000 เนาะ
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ไปจ่ายหนี้เพิ่น16,000ที่1,000นี่ก็สาวพรก็สิเก็บไว้ใช้เนาะเวลาจำเป็นยาม
เอาไปแทงผู้เจ้ากว่า
เทื่อว่าลูกเจ็บไข้ก็พอได้มีเงินไปซื้อยุกซื้อยาให้ลูกพอได้พาลูกไปกวดเนาะ
วิทย์เบิดละบ่งัว
สาวพรก็สิขออนุญาตเนาะ
คนลายเซ็น
เอาให้เอื้อยจัก100,000เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเนาะ เพิ่นก็ขาดเคินทั้งครอบครัว พอให้เพิ่นได้ซื้อหมากเผ็ดปลาแดกแป้งนัวเนาะ ก็ก่อนอื่นสาวพรก็
ขอขอบบุญขอบคุณ
ขออภัยนำแม่เด้อขอบคุณขอบคุณเนาะที่ตัวนี้ที่
ก็จะเฮ็ดกว่านาง
แม่เพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าญาติ
กูมือนี่
พี่สาวสิมาเนาะ พอดีเพิ่นออกมาเผาตะกร้าเนาะสาวพรก็สิเอาให้เพิ่น
มาตกกาเพิ่นมาตกกา
ขอบคุณขอบคุณ
สบายดีป้าลุง
<laughs> ขอบคุณขอบคุณแม่
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
เพิ่นเด้อ
แน่ให้แม่อยู่ดี
มาแสนหนึ่ง
ให้แม่
มีแฮง
ก็ขอให้ไปเป็นล้านล้านพุ่นแหละ
อยู่ดีมีแห้ง ให้เข้มแข็ง
ความเจ็บ
เงินเขาเป็นหมื่นๆเป็นพันเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
แม่ตู้
สาธุ
ให้แม่ตู้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนำเนาะ
แม่น
ให้แม่ตู้อยู่ดีไม่แห้ง
<laughs> สาวพรก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยสิได้ใช้หนี้แหล้วเนาะคันมันบ่เบิดก็อย่างน้อยก็เบาบางไปแหน่เนาะ มาฮอดนี้สาวพรก็สิขอกล่าว เก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อีพี่น้องเด้
สบายด ป้าลุง
สบายดี
อ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองเบิดสุผู้สุคนเนาะ
สบายดีให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ อัน แม่ตู้ก็ได้
บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดี
พอได้อันเห็นกันต่อไปเมื่อหน้า
ก็ให้อยู่ดีมีแฮงคุณพระคุ้มครองทุกๆท่านเด้อสบายดี